สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Kazuki Relic Strat นะครับซึ่งเป็นกีตาร์ในราคาประหยัดนะครับในช่วง 3,900 บาท แต่ว่ามีหน้าตานะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจ วันนี้ก็เลยหยิบมาแนะนำกันนะครับผมเริ่มต้นด้วยพื้นฐานของกีตาร์นะครับก็คือเป็นกีตาร์ในสไตล์ Strat คลาสสิกนะครับ3 single coil นะครับมีหน้าตาที่เรียกว่าวินเทจนะครับก็คือมี saddle เป็นแบบเหล็กพับวินเทจนะฮะแล้วก็เป็นลูกบิดวินเทจนะฮะเป็นแบบทรง oval หัวกลมนะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเหมือนพวกกีตาร์ Fender สไตล์แบบคลาสสิกหรือว่าพวก Fender USA ตัว Reissue นะครับ แล้วก็มี fingerboard เป็น Rosewood นะครับ ตัวนี้มีการปรับฟังก์ชันให้มันใช้งานง่ายนะครับ ก็คือเป็น Strat ที่มี 22 fret นะฮะ แล้วก็มีตัว selector นะครับ 5 ทางนะครับ ตามสไตล์คลาสสิกแหละนะฮะ ก็มี1 volume 2โทนนะครับ single coil 3ตัวนะฮะ แล้วก็มีผิวพรรณที่เรียกว่าทำ relic นะครับ หรือว่าทำให้มันดูเก่านะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ของใหม่นะครับ แต่ว่าทำให้เรียกว่าผิวพรรณนะฮะ มันดูแบบเหมือนใช้งานมานานหรือว่าเป็นของเก่านะครับ ซึ่งแบบนี้เองก็จะมีในพวก Fender Custom Shop นะครับ หรือว่าพวก Fender Reissue ต่างๆนะฮะที่แบบเขาพยายามทำเรียกว่า inspire จากพวกตัวกีตาร์วินเทจซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงนะครับเขาก็จะพยายามทำให้มันดูแบบเหมือนใช้งานมานานนะครับ ให้แบบได้กลิ่นได้อารมณ์ความเป็นกีตาร์แบบสไตล์คลาสสิกนะครับ ซึ่งตัวนี้สเปคก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย แต่ว่า ค่อนข้างหน้าตาสวยงามนะครับ ดูเท่ดีนะครับ อารมณ์แบบสีดำแบบนี้นะครับ ให้ชวนนึกถึงแบบกีตาร์ Black One ของ John Mayer ประมาณนั้นนะครับผม โอเค สเปคมันก็จะเป็นตัว body เป็น basswood นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา มีความคล่องตัวสูงนะครับ แล้วก็ตัว fingerboard เนี่ยเป็น rosewood นะครับหรือว่าเป็นคอดำนั่นเองนะครับ ตัวคอนะครับด้านหลังก็เป็นเมเปิลนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำ C shape มาค่อนข้างบางแล้วก็เล่นง่ายนะครับ แต่ว่า radius จะค่อนข้างแบนนะครับ ก็คือปกติกีตาร์วินเทจที่เป็น Strat นะครับ มันจะมี radius หรือว่าคอค่อนข้างโค้งนะครับ แต่ตัวนี้จะทำแบบค่อนข้างแบนมาเหมือนพวกกีตาร์สไตล์ modern นะครับ ซึ่งข้อดีมันก็คือทำให้เราจับคอร์ดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งไอ้พวกโค้งๆเนี่ยโอเคว่าตอนโซโล่อาจจะรู้สึกว่ามันเล่นมันเล่นง่าย แต่ว่าจับคอร์ดอาจจะรู้สึกว่า จับยากในบางตำแหน่งนะครับ แต่ตัวนี้มันคอแบนทำให้เราแบบรู้สึกว่า แบนเจอบางนะครับ มันก็แบบจับง่ายเล่นง่ายนะครับ คนเล่นใหม่หรือว่าคนเริ่มต้นน่าจะค่อนข้างถูกใจกับสัมผัสประมาณนี้นะครับผม โอเค สเปคของปิกอัพนะครับ ตัวนี้เป็นปิกอัพ Wilkinson นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น M Series นะครับ ที่เป็นสไตล์แบบพวกปิกอัพเซรามิกนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเรื่องของความแรงหรือว่าความหนาของตัวเสียงนะครับ เล่นง่ายนะครับ เสียงไม่บางเบานะครับผม โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากมายนะครับ ด้านหลังคอเองก็เป็นการทำแบบซาตินนะฮะ ก็คือหรือว่าเป็นคอด้านนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของคอด้านนะคือมันทำให้เราแบบ ลื่นนะครับเวลาที่เราเล่นมันจะไม่เหนียวมือเวลาที่เราเหงื่อออกนะครับ แล้วก็มีการขัดนะครับ ให้มันแบบดูเหมือนมีแบบรอยแบบการเล่นมานานนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมลองเล่นดูนะครับ ก็ไม่เจอปัญหาเรื่องการใช้งานใดๆนะครับ กีตาร์ค่อนข้างมาตรฐานถือว่าใช้งานได้นะครับ ถือว่าเอาไปหัดเล่นได้นะครับ เสียงค่อนข้างโอเคนะ พวกตัว single coil ของ Wilkinson เนี่ยก็ได้มาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วนะครับ พอมาอยู่ในกีตาร์ Kazuki เองก็ถือว่าโอเค มาตรฐานเรื่องเสียงเขาก็เล่นได้ครับ เล่นได้ดีเลยนะครับ มีความเป็น character แบบ Strat แบบวินเทจนะครับ พอสมควรนะฮะ แต่ว่าข้อติอันนิดนึงครับก็คือเรื่องของตัว fret จะมีความแบบ ติดคมนิดหน่อยนะครับ บริเวณขอบขอบ fret นะฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เอากระดาษทรายนะครับมาแบบลูบๆหน่อยนึงนะครับ มันก็จะสามารถเล่นได้แบบ smooth มากขึ้นนะครับ แต่จริงถ้าเราไม่เอามือไปแบบลูบๆมันนะครับ แค่เล่นตามสไตล์แบบ position ต่างๆ แบบที่เราเล่นปกตินะครับ มันก็จะไม่มีอาการบาดมือให้เห็นนะครับ เพราะว่ามือเราก็จะแบบเคลื่อนไหวไปในจุดต่างๆนะครับ เราไม่ได้เอามือมาแบบจับแล้วลูดไปลูดมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่เรียกว่าไม่บาดมือ แต่ว่าถ้าเราแบบ ตรวจเรื่องของความเรียบของงานนะครับ ตัวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของขอบที่มันคมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็แก้ไขได้นะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับผม ตัว nut เองตัวนี้เป็น nut กระดูกนะครับ ก็ทำมาค่อนข้างดีนะ ผมลองเล่นดูก็ไม่เจอปัญหาเรื่องของสายเพี้ยนหรือว่าสายมันแบบไม่คืนตัวนะครับ ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ เรื่องของ part ก็ค่อนข้างมาตรฐานดีนะครับ ลูกบิดเองนะครับก็มีความแน่นหนานะ ลูกบิดเป็นโลหะเป็นเหล็กแท้ๆนะครับ ก็แน่นหนาดีนะครับ แข็งแรงจูนได้แบบไม่รูดกลับง่ายนะครับ สายไม่เพี้ยนล็อกสายอยู่นะครับ ตัว Saddle Vintage นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะให้เสียงแบบ ยังไง เอกลักษณ์มันค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นเหล็กพับนะครับ มันจะเป็นเนื้อเหล็กค่อนข้างเยอะมากกว่า Saddle แบบพวก modern ทั่วๆไปที่อยู่ในกีตาร์ราคาประหยัดนะครับ ที่มันจะเป็นบล็อกแบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ตัวนั้นจะเป็นแบบเหล็กอัลลอยหรือว่าเหล็กผสมนะฮะ ตัวนี้พอเป็นเหล็ก pure ๆเนี่ยมันจะมีความแบบความเด้งความทแวงแบบสไตล์ Strat คลาสสิกมากกว่านะครับ แต่ตัวนี้บล็อกเองอาจจะไม่ได้เป็นบล็อกเต็มนะฮะ ถ้าอยากอัปเกรดก็สามารถไปแบบหาพวก Wilkinson รุ่น M Series นะครับที่มันเป็น Saddle Vintage แต่ว่าเป็นบล็อกเต็มเนี่ยมาเปลี่ยนนะครับ มันก็จะได้เรื่องของความเสถียรของ sustain ที่มันแบบดีขึ้นหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับผม setting นิดหน่อยนะ เพราะว่า setup โรงงานอาจจะไม่ได้ดีมากมายนะครับ แต่ว่ามาตรฐานของงานการประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานที่ดีนะครับ ไม่เจอปัญหาใดๆในการเล่นนะครับ ก็คือ ราคา 3,900 เนี่ยเอาไปฝึกเล่นเริ่มเล่นได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะมีทางเลือกเป็น Strat วินเทจสักตัวเดียวนะครับแต่ราคาประหยัดไม่อยากลงทุนมากมายครับอยากจะเริ่มต้นนะฮะมี Strat วินเทจสักตัวตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับราคา 3,900 นะครับหน้าตาสวยงามเลยนะครับรู้สึกว่ารุ่นนี้เขาเองจะเหลือแค่ไม่กี่สีนะครับทาง Music Entrance บอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างขายดีเพราะว่าราคาไม่แพงครับแล้วก็หน้าตาสวยนะครับเล่นได้ใช้งานได้จริงนะครับผมราคา 3,900 บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะฮะใครสนใจก็สามารถไปทดลองเสียงได้ที่ Music Entrance ทุกสาขาหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเสียงให้ฟังครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับกีตาร์ราคา 3,900 บาทตัวนี้นะครับผมโอเคไปฟังเสียงกันเลยครับเดี๋ยวเรามาลองเสียงนะครับวันนี้ผมใช้ setup เดิมโดยใช้ตัว Strymon Iridium นะครับใช้เป็น amp สไตล์พวก Marshall นะครับตอนนี้เปิดเป็นเสียง clean ผมจะลองจาก V-Up ตัว Neck ก่อนนะครับผม เสียง clean นะครับของตัว Strat Relic ตัวนี้นะฮะมีความใสเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับข้อดีคือความคมนะฮะ แล้วก็ได้แบบ character ความเป็นแบบ Strat ชัดเจนนะครับคือมีความเด้งความคมความตะแวงที่ครบถ้วนนะครับผม โอเคต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่าง neck กับ middle นะครับ ตัวผสมนะฮะก็มี character ที่ถูกต้องของความ Strat ฮะก็คือจะมีความ twang นะครับ ผมว่าเสียงดีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะฮะ 3,900 สัมผัสใช้งานได้จริงนะฮะ เสียงก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบไปโมเพิ่มก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นตัวกลางนะครับผม ตัวกลางก็มีความเป็น Strat แบบคลาสสิกนะก็คือจะมีความแบบแข็งแข็งเด้งๆเป็นตั้งๆนะครับ เล่นโน้ตตัวเดียวค่อนข้างชัดนะ อะไรทำนองนี้นะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่าง middle กับตัว bridge นะครับ ก็ครบถ้วนของความเป็น Strat นะฮะไอสิ่งที่เขาเรียกว่า twang ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค สุดท้ายจะเป็นตัว bridge นะครับผม ข้อดีคือตัว bridge มันไม่บางนะครับ มันมีแบบมีเนื้อที่ค่อนข้างเล่นได้ดีนะ โอเค เสียง clean ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จุดเด่นคือความใสนะฮะ ความเด้ง ความทแวงที่ชัดเจนตามแบบสไตล์พวก Strat Relic นะฮะ ตรงนี้ถือว่าแบบ character ความเป็นคลาสสิกเนี่ยค่อนข้างมาชัดเจนนะครับผม ต่อไปจะเป็นเสียงแตะนะครับ ผมจะใช้ตัว Amp Simon นะฮะ Iridium ที่เลือกเป็น Plexi นะครับสำหรับเสียงแตะนะครับ ผมจะเล่นจาก Pickup ตัว bridge ขึ้นมานะครับผม ผมว่า Pick Up Ceramic นะฮะข้อดีคือการเล่นกับพวกเสียงแตกเนี่ยมันกินเสียงแตกดีนะครับ มีความแรงความ punch นะครับที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เป็น single coil มาเล่นร็อกได้แบบสบายๆนะครับ ถ้าเปิด gain แบบแรงๆนะ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่าง bridge กับ middle นะฮะ แล้วก็ข้อดีนะครับก็คือเวลาที่เราใช้ผสมนะฮะระหว่างปิกอัพตัวกลางกับตัว neck หรือว่าตัว bridge นะฮะมันจะกลายเป็น hum cancelling หรือว่าตัวที่ทำให้เสียงไม่จี่นะครับผม ก็ให้ความทแวงที่ดีนะครับ สิ่งที่เขาเรียกว่าทแวงก็ประมาณนี้ก็คือมันจะมีความแบบ เด้งๆนะครับ ใสๆ แล้วก็มีคัตถุที่ดีนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นปิกอัพตัวกลางนะฮะ ตัวกลางก็เล่นแบบเสียงแตกมันครับ มันมีความแบบ cut through มีความเด้งความจิกนะฮะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกทรง Strat นะครับผม ต่อไปจะเป็นผสมระหว่างตัวกลางกับตัว neck นะฮะ จริงๆตำแหน่งนี้นะระหว่างตัวผสม middle กับ neck หรือว่า middle กับ bridge เนี่ยมันจะมีความคล้ายกันนะครับ แต่ว่าตัว bridge เนี่ยมันอยู่ใกล้ปิกอัพโทษทีฮะมันอยู่ใกล้ตัว bridge ฮะมันก็จะมีความแหลมความพุ่งมากกว่านะครับ ตัว neck เนี่ยมันอยู่ห่างจาก bridge ฮะมันก็จะมีความกลมความ มนที่มันแบบมากกว่านะครับผม แต่ว่าโดยกายภาพความเด้งความทแวงเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ตัวผสมเนี่ยมันก็จะมีความเด้งอย่างที่บอกไว้นะครับ มี cut through มีความทแวงนะฮะ เรื่องของเสียงโลหะเสียงเหล็กที่มันชัดเจนนะครับผม โอเค ต่อไปสุดท้ายจะเป็นปิกอัพตัว neck นะฮะ ผมว่าตัวนี้เล่นมันนะฮะ มันมีความแบบความตอบสนองเรื่องของการดีดได้ดีนะฮะ ดีดเค้นๆออกมาเนี่ยค่อนข้างชัดแล้วก็คม แต่ก็มีเนื้อแบบความหนาของปิกอัพพวกเซรามิกนะครับผม มีความกลมนะฮะ ก็มีความกลมความหนาที่แบบเล่นเค้นๆมันๆนะครับผม ต่อไปสุดท้ายผมจะลองลด volume นะฮะเพื่อเล่นกับพวกเสียง low gain นะ แล้วผมรู้สึกว่ากีตาร์ตัวนี้มันจะมีความแบบ ความคมนะฮะของตัวโทนที่ค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงนะครับผมจะลดโทนนะฮะจากเบอร์ 10เหลือสักประมาณสักเบอร์ 6 เบอร์ 7 นะฮะ สังเกตว่ามันจะมีความกลมขึ้นนะฮะ มันจะไม่บาดเหมือนก่อนหน้านี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเสียงของ Kazuki Strat Relic ตัวนี้นะครับราคา 3,900 ผมว่าคุ้มค่าเลยนะสำหรับคนที่อยากจะลองหา Strat สักตัวนะครับไปลองเล่นดูนะฮะสำหรับคนที่มีกีตาร์ล็อกๆหลายๆตัวนะครับอยากจะเปลี่ยน feeling นะครับโดยการมี Strat ดีๆสักหนึ่งตัวในราคาที่ไม่แพงนะครับผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างเหมาะนะ 3,900 เล่นได้ลื่นไหลนะครับคุ้มค่าเสียงดีนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถไปติดต่อทดลองเสียงด้วยตัวเองได้ที่ร้าน Music and ทุกสาขานะครับหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้กีตาร์พร้อมเล่นแบบนี้สำหรับวันนี้คงจะมีประมาณเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ